โชคดีมากเลยเจออู่พี่
What the power in the county day? That is my in the damn quick. Just the point with the zaps the quiet. Love the chain, you pop the chain, the jury rock. Everybody dance the jury rock.
สวัสดีค่ะพี่ๆ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกกันว่า ดูปุ๊บ โทรแป๊บ มาปั๊บ กระชับฉับไวมากๆเลยค่ะ เรื่องก็คือมีอยู่ว่าพี่เจ้าของรถเนี่ยบังเอิญไปเจอคลิปเจ้าบุญทิ้งสนิมแดงค่ะ ตอนนี้ยอดวิวเกือบ สี่ ล้านแล้วนะคะ ลงไปไม่กี่วันเอง ดูคลิปจบปุ๊บก็หยิบโทรศัพท์โทรหาเราแป๊บเดียวค่ะ คุยกันไม่กี่คำก็ตัดสินใจขับรถตรงดิ่งมาจาก อาร์ ซี เอ เลยค่ะ ใจฟูมากๆเลยค่ะ มาหาเราถึงที่อู่นะคะ ซึ่งอู่เรานะคะตั้งอยู่ที่ซอยสีด่าน สามทับสาม ถนนศรีนครินทร์สมุทรปราการค่ะ เจ้าคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla KE ยี่สิบ รุ่นเดียวกับน้องสเมิร์ฟเลยค่ะ แต่คันนี้เขามีชื่อว่าพี่เอลนะคะ
ค่ะ
มาจากพี่เอลวิสที่ห้อยอยู่หน้ารถนี้เลยค่ะ พอมาถึงพี่เจ้าของก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรค่ะ แจ้งปัญหาเกี่ยวกับพี่เอลวิสทันทีเลยค่ะ แม้ว่าจะดูสวยๆแต่ข้างในก็ยังมีอีกหลายจุดที่ต้องดูแลเลยทีเดียว list ปัญหาเบื้องต้นก็มีดังนี้ค่ะ หนึ่งก็คือล็อกประตูไม่ได้ค่ะ บางครั้งก็ปิดไม่สนิท สองก็คือรางกระจกไม่ตรงร่อง สาม ขาเบรกและคันเร่งนะคะ อยู่ใกล้กันมากเกินไป สี่ พวงมาลัยหนักมากค่ะ เลี้ยวลำบากสุดๆ และ ห้า ค่ะ ลูกปืนล้อหน้าด้านซ้ายมีปัญหาค่ะ พี่ช่างของเราก็ได้เริ่มตรวจเช็คและอธิบายต้นตอของปัญหาต่างๆค่ะ เพื่อให้เจ้าของรถเนี่ยได้เข้าใจไปพร้อมๆกันว่าเกิดจากอะไรบ้าง แล้วเราก็ควรจะแก้ไขอย่างไรบ้างค่ะ และเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้วพี่เจ้าของก็ขอจัดเต็มไปเลย บอกว่าไหนๆมาแล้วก็ดูให้ครบเลยแล้วกันค่ะ พี่ช่างก็เลยขอลองขับทดสอบอาการค่ะ ก่อนที่จะพาพี่เอลวิสเนี่ยขึ้นเตียงให้คุณหมอได้ตรวจเช็คอาการ แล้วเราก็พบปัญหาเพิ่มเติมอีกหลายจุดเลยค่ะ ทั้งระบบเบรก ท่อไอเสีย ตัวถังใต้ท้องรถ รวมถึงระบบบังคับเลี้ยว ชุดลูกยางต่างๆที่เสื่อมสภาพ และสีห้องเครื่องแตกและปูดบวม ซึ่งเกิดจากสนิมดันจากข้างในค่ะ แม้ว่าพี่เอลวิสจะยังขับได้ปกตินะคะ แต่เจ้าของเนี่ยอยากให้ทุกจุดครบจบเนี้ยบขึ้นไปอีกระดับค่ะ เพราะรถคลาสสิกที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่วิ่งได้ แต่ต้องไว้ใจได้ด้วยค่ะ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะ ว่าเราจะแก้ไขแต่ละจุดยังไงให้เนียบแล้วก็จบจริงห้ามพลาดเลยนะคะ